สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ออกจะออกไปหาอะไรกินนะคะ แต่ว่าเราจะพามาเดินนี่นะคะ เป็นโซนรู้สึกจะเป็นโซนไนท์บาซ่านะคะ คือมันโหนักท่องเที่ยวเยอะมากอะค่ะ คือเยอะอะทั้งมาใหม่ทั้งมาเก่าอะค่ะแบบเยอะจุงจุงบุยเลยนะคะ โซนนี้เรายังไม่เคยมานะคะ เดินเลยจากโรงแรมที่พักเรามา เลยจากร้านเมื่อคืนมาค่ะ เลยจากร้านเมื่อคืนมานิดนึงอะค่ะ ก็นี่ค่ะ มีพวกของขายด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ทั้งร้านอาหารด้วยนะคะ มีหมดเลย ทั้งร้านอาหารด้วยแล้วก็ของขายด้วยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนแบบ ไม่ไม่ไม่หรูหราไม่ของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นโซนแบบทั่วๆไปค่ะ จะไม่เหมือนไอโซนที่เราไปโซนที่ว่าของอ่าอ่าอะไรนะ วังหรือว่าที่อยู่ของดยุกในสมัยนั้นนะคะโซนนั้นจะมีของแบรนด์เนมเยอะค่ะ อันนี้ก็จะมีบ้างนะคะ แบรนด์แต่มันไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ไม่ค่อยแบบว่า เออ คุ้นหูคุ้นอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ ร้านอาหารก็จะมีทั่วๆไปค่ะ นี้สองข้างทางเขานั่งกินกันบนถนนเลยค่ะ ก็อย่างนี้เลย เพราะว่าเป็นเสน่ห์ของเขานะคะ เป็นเสน่ห์ของเวนิสนะคะ เวเนเซีย คนอิตาเลียนนะคะจะเรียกเวเนเซีย เออ เวเนเซียเนี่ยมันจะเหมือนเรียกง่ายกว่าเนาะเหมือนเรียกง่ายกว่าเวนิสเวนิสมันต้องมีตัว S เยอะนะคะ แต่เวเนเซีย เวเนเซีย ง่าย ก็อันนี้ก็จะมีผักนะคะ มีผักมีผลไม้ขายนะคะ อุ๊ยอะไรเนี่ยถุงแดงๆพริกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่รู้พริกเหรอเนี่ย อุ้ยพริกจริง ๆ ด้วยค่ะ แต่เป็นพริกอะไรไม่รู้อ่ะ คุณคริสอ๋อแม่ย่าเขาดูอ่ะ อุ้ยเนี่ยพริก chili ใช่ค่ะพริกทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้เผ็ดไหมเนี่ย เผ็ดไหม spicy ไหมหมอ มี
They say they say very spicy.
Hot peppers.
เหรอ
Here,
โอ้โห hot pepper
I buy there.
Yeah.
โอ้ hot pepper อันนี้ chili too tomato อ๋อมะเขือเทศ
Tomato.
อ๋อ dry มะเขือเทศแห้งค่ะ ไม่ใช่อ่าพริกนะคะอูแต่ยาวเหมือนพริกเลย แสดงว่าเป็นมะเขือเทศแบบพันยาว อูเห็ดปาร์ตแสดงว่าเพิ่งเก็บมาหรือเปล่าเนี่ย เห็ดค่ะ
Ob es da noch mehr
เนี่ยนี่ค่ะโอ้โหโซนผลไม้นะคะ ทั้งนั้นเลยเขาวางกันอย่างนี้นะคะ อื แล้วก็ อันนี้ก็ มีฟักทองด้วยค่ะ แม่ย่าซื้อไปสองพวงค่ะเนี่ยพริกอะค่ะ ไม่รู้จะไปทำอะไรให้ป้า Petssy กินหรือเปล่าไม่รู้ เออซื้อไปทิ้งไว้ค่ะ นี่ค่ะเป็นกำนี้ โอ้โหพริก ว้าว ผลไม้นี่ก็แตงโมก็ยาวมากเฮ้
See? These are the ones that you can eat.
ฮะ
This is the Maroni. They look they look near.
อันนี้ กินได้ใช่ไหม
The one I showed อันนี้กินได้
อันนี้เกาลัดเกาลัด
Yes, อันนี้ก็ลัก
อันนี้เกาลัดแต่ว่าไออันนั้นน่ะไม่ใช่เกาลัดอ๋อ
กาลัก Yeah. They look little bit different.
อืมคิดบอกที่เราเคยไปเดินเที่ยวแล้วต้นมันนะคะที่ว่าเม็ดมันเหมือนเกาลัดนั่นไม่ใช่เกาลัดจริงๆต้องเป็นแบบนี้โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่ ว้าว มีสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้ก็ร้านพิซซ่านะคะ ร้านพิซซ่า ก็นี่ค่ะก็เป็นคล้ายๆเป็นไนท์บาซ่าเขาค่ะ ร้านก็มี กระหย่อมกระแหยมค่ะแต่นักท่องเที่ยวก็คึกคืนดีค่ะ มีแต่ต่างชาติฮะโอ้โหไม่รู้ไม่รู้ประเทศไหนเนาะเพราะว่า แต่ถ้าเขาพูดอังกฤษเดี๋ยวป้า Petssy พอฟังรู้เรื่องแต่ว่าอย่างเงี้ย เนี่ยยังยังไม่รู้เรื่อง อันนี้ไม่รู้เรื่องค่ะ บูมบูมอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ก็ อันนี้จะเดินออกมากินข้าวกันนะคะเนี่ยแม่ย่าก็เขาชอบเดินค่ะ ก็นี่ค่ะร้านกระจกก็ ก็ดูดูดีหน่อยค่ะ ดูดีหน่อย อื้อฮือดูค่ะชุดแฟชั่นค่ะ อลังมากมาดามมากเลย อุ๊ยชุดนี้โอ้ยเนี่ย หรูหรามากค่ะ เออดูแบบดูภูมิฐานเลยอะ อันนี้ก็เป็นสร้อยนะ เขาก็มีค่ะแต่ร้านเขาไม่ได้แบบไม่ไม่พืชอย่างเราอะค่ะร้านเขาอันนี้ก็ผ้าพันคอนั้นเลยนะคะเนี่ย ผ้าพันคอ นี่ก็ ตรงนั้นมี music ด้วย มี music อันนี้ก็ร้านนะคะ แบบว่าอะไรนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะ มันคิดจะกดตังค่ะ เมียช็อปเก่งค่ะ พูดถึงอะยังไม่ได้ซื้อภาพเลยอะ ป้าพิซี่พูดถึงจริงยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะเนี่ย อุ๊ย อันนี้ for the กินข้าวหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ไอ้ที่วางจานที่วางรองจานหรือเปล่า Lino cotton อืม น่าจะเป็น for the food yeah mommy for the table food อ๋อใช่จริงด้วยค่ะ ก็เป็นลายแบบนี้ค่ะ คลาสสิกเลยค่ะ ลายพวกนี้
This not.
ฮะ
This is for the the
อ๋อ kitchen clean hand
kitchen clean. Yes, yes.
อ๋อ อันนี้ผ้าผ้าเช็ดมือในครัว but this yeah for the table or not sure or clean hand too ผ้าเช็ดมือค่ะ
I think it's for
ในห้องครัว เวลาทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยแม่ย่าบอก <laughs> แม่ย่าบอกไม่แน่ใจ <laughs> โอเค โอเค now เฮ้อพอมีเงินแล้วใช่ไหม
What? Hello there.
อ่า have have money
Yeah,
if have money yes I can come with you <laughs> โอเคนะคะเราจะได้กินไหมเนี่ย
I can go with you.
โอ้โห รู้สึกจะมี music กลัวโดนลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหยุดก่อนตรงนี้นะคะ เออเราไม่รู้เพลงอะไรค่ะ แต่ YouTube อะเรื่องมากค่ะ ก็นะคะ ออกมาจากอีโซน music แล้วนะคะ เห็น music ไม่ได้ค่ะ บางทีแบบ อุ้ยบางทีแบบเราถ่ายมันตั้งเยอะนะคะ แล้วแบบโอ้โหมาติดแบบเป็นสีแดงอย่างเงี้ย เออ เป็นสีแดงหมายความว่าถ้าเกิดเรานั่นไปก็หมายถึงเขาเตือน ถ้าสามครั้งก็คือโดนปิดช่องอย่างนี้ค่ะ เราก็ไม่ค่อยอยากจะไปเสี่ยงเนาะ เออ ก็ต้องแบบหยุดไปก่อน ตรงมีเพลงค่ะ เพราะเราไม่รู้อันไหนติดอันไหนไม่ติดค่ะ งงค่ะ นอกจากเพลงที่เขาให้มาจะไม่โดน อันนี้ก็แม่ย่าก็ดูเมนูอยู่นะคะดูจะนั่งกินร้านไหน คือเปลี่ยนร้านค่ะแม่ย่าบอกว่าอยากอยากเปลี่ยนร้าน อยากเปลี่ยนร้าน อยากกินร้าน <coughs> ใหม่ทุกวันไม่อยากกินร้าน อ่าจำเจอะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะ ดูค่ะ ช่วงนี่ค่ะมีทั้งเอเชียมีทั้งฝรั่งนะคะนี่ค่ะแต่นี่น่าจะเป็นคนจีน เด็กวัยรุ่นจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจนะคะ แฟชั่นทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดงค่ะ ดงแฟชั่นค่ะอิตาลีดูค่ะ ดูนะคะ แฟชั่นทั้งนั้น อืม อุ๊ยเอ่อเมื่อกลางวันนะเห็นผู้ชายโอ้โฮแต่งแบบเหมือนคนแบบแฟชั่นมากหิ้วกระเป๋าแบบผู้หญิงนะแต่ก็เป็นผู้ชายนะ เป็นกระเป๋าแบบแบรนด์เนมเลยอะแบรนด์เนมทั้งตัว ที่ว่าโซนอ่า ไฮโซเขาอะค่ะ ก็สรุปนะคะแม่ย่าจะนั่งร้านนี้นะคะ ก็มีเชฟนะคะ มายกนิ้วการันตีเวอร์วังอยู่ข้างหน้านะคะ บอกมาโลดสูแซบว่าสัน จวดสวดโลดว่าสัน อ้าวทำไมไม่เดินเข้าไปอ่ะ อ่าโอเคนะคะ เดินเข้าไปแล้วค่ะ ข้างนอกไม่รู้จะมีโต๊ะนั่งหรือเปล่านะคะ อ๋อเขาให้ไปนั่งข้างในหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อ๋อจริงด้วยค่ะแม่ย่ากับลุงคิดเขาไปนั่งข้างใน ว้าว นี่นะคะ ร้านที่เราจะกินกันวันนี้ โอ้ยดูนะคะ คุณคิดสั่งสเต็กไปค่ะโอ้ยจานเขาใหญ่มากเลยนะคะ
Yeah.
สเต็กเนื้อค่ะส่วนแม่
Yeah.
ย่าก็
A medium rare steak.
เป็นปลาค่ะ แล้วก็โอ้นี่ค่ะก็มีขนมมาเสิร์ฟให้ด้วยแล้วก็แม่ย่าก็สั่งสเปน เป็นผักค่ะ spinach ไปนะคะ ส่วนของป้าเปซี่ค่ะตอนแรกจะเอาสเต็กหมูเขาบอกวันนี้หมูไม่มีค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเมนูรู้สึกเป็นเมนูทะเล ก็คือเป็นไม่ใช่ทะเลนะคะเป็นหอย อันนี้น่าจะเป็นเห็ดนะคะ หอยสามอย่างซอสคนละอย่างนี้นะคะ วิอลังอะอลังมากเลย เขาก็เอาก้างออกให้แม่ย่านะคะ ว้าวสเต็กมันคิดเป็นไงเอ่ย โอ้โห
Whoa.
A schiena, a schiena, a schiena, alza la schiena.
ว้า ว นั่นก็กำลัง แกะปลาเอาก้างออกให้แม่ย่า
Prego, madame. La schiena, la schiena. Dopo fa male. C'hai le mani lunghe.
อืม เขี่ยเอาก้างออก เป็นไง you steaks
It's cold.
อืม
Mm, this is very.
อืมจะลองชิม โอ้เฟรนช์ฟรายมันคือ เอาไหนดีลองอันนี้แล้วกันเนาะใกล้ อืม อืมไม่หวาน มัสลูม เออซอสมัสลูม
Lasagna bolognese with sauce, perfect. And Sesame perfect. Thank you very much.
It's good? Mm.
ลุงคิดถามว่าหอยปลาเปซี่เป็นไง อร่อยอะค่ะ เค็มไปนิดนึงนะคะ
Oh yeah.
นิดนึง แต่ไม่หวาน เหมือนที่เขาบอกอะไม่หวาน สเต็กลุงคิดให้เขาไปทำมาใหม่นะคะ นิดนึงเพราะว่ามันเย็น ก็เอาไปแก้มาใหม่ แต่แรกมันแดง เหมือนเขาไม่ได้คลุกอะค่ะ ตอนนี้ก็เห็นไหมเกรียมขึ้นนิดนึง
Moretti local.
Met de spinazie.